เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็สู่ Gak'Za Studio เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็สู่ Gak'Za Studio นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับก็ที่ผมใช้เป็น 2017 ก็วันนี้ผมจะมาสอนการตัด Dead Air นะครับหรือช่องว่างที่ผมยกตัวอย่างหนึ่งอย่างก็คือผู้ประกาศข่าวนะครับช่วงกำลังนึกภาพหรือนึกคำพูดนะครับในช่วงนั้นว่าตนเองเนี่ยจะพูดอะไรต่อไปนะครับก็จะมีช่องว่างของอากาศที่จะไม่เรียงต่อกันนะครับเราก็จะมาตัดช่วงนั้นออกนะครับโอเคก็ผมจะยกตัวอย่างด้วยคลิปตัวกระปุกออมสินของผมตัวนี้นะครับโอเคก็ทำการลากลงมาในไทม์ไลน์นะครับก็จะได้คลิปมาผมขอเลื่อนแบบลากไปยาวๆเลยนะคุณจะเห็นสังเกตนะครับว่าเฮ้ยมันจะมีในส่วนของ ช่องว่างอยู่นะครับโอเคให้คุณทำการลากก็จะได้ประมาณนี้มานะครับ
โอเค
ก็เดี๋ยวผมหาช่องว่างในช่วง Dead Air นะครับก็ขออนุญาตตัดคลิปออกมานิดนึงเลยนะครับให้เหลือนิดนึงนะฮะก็เพื่อความสะดวกคุณสังเกตไหมครับว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะเห็น Dead Air ก็คือช่องว่างของคำพูดนะครับ
ก็ขอ
อย่างเช่นการนึกคำพูดอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีช่องว่างอย่างเช่นอย่างนี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดดีนะครับนี่คือช่วงของการนึกคำพูดนะ โอเค
ท่านด้วยนะครับ
เห็นไหมมันจะเงียบไปนะครับก็วิธีการแก้ก็คือวิธีการตัดก็คือมาอันนี้นะครับให้คุณทำการ unlink ก่อนนะครับโดยการคลิกขวาไปที่ unlink ครับ ไม่ทันก็กด pause แล้วก็ย้อนกลับไปดูนะครับก็2ไฟล์นี้ก็จะแยกออกมานะครับจากไฟล์เดียวก็แยกเป็น2ไฟล์ก็คือไฟล์วิดีโอกับไฟล์เสียงนะครับก็จะแยกกันคราวนี้เราจะไม่ยุ่งกับไฟล์วิดีโอหรือยุ่งวะยุ่งเนี่ยนะครับก็แล้วแต่คนนะครับจะ unlink หรือไม่ unlink ในบางโปรเจกต์ก็ unlink ก็ได้ไม่ต้อง unlink ก็ได้นะครับอันนี้ผมจะ unlink ทำไมโอเคนะครับก็ให้คุณเลื่อนมาที่dead air อันแรกนะครับแล้วก็ทำการกดตัวไหนวะตัว K มากดตัวนี้ก็แล้วกันนะครับตัว C นะครับ Lasso Tool นะครับมากดตรงนี้นะครับหรือกดตัว C ที่แป้นคีย์บอร์ดก็ได้ครับหลังจากนั้นให้คุณมาโยงนะครับที่ มันเป็น dead air นะครับช่วงระยะสั้นๆแบบนี้นะครับก็กดปั๊บไปนะครับมันก็จะแยกเห็นไหมครับชัดเจนเลยนะครับมันจะแยกออกมาแล้วก็คุณเลื่อนไปตอนที่ dead air จะหมดนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับของผมก็คือตรงนี้นี่เองนะครับทำการคลิกปั๊บเข้าไปโอเคนะครับก็จะได้เป็นก็มันก็จะแยกไฟล์ออกมาเลยนะครับตรงนี้เนี่ยให้เราทำการลบไปเลยนะครับกด มาคลิกที่ตรงนี้แล้วก็กด delete นะครับก็ทำการเลื่อนมาโอเคแค่นี้ก็จะตัดพวก dead air ออกไปแล้วนะครับ
ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้
ก็อย่างเช่นตรงนี้นะครับ
นะครับ
เอามาอีกครั้งหนึ่งกดตัว C เริ่มต้นปุ๊บแล้วก็ไปยังจุดสุดท้ายนะครับจุดสุดท้ายผมอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่นะครับกดปั๊บมันก็ทำการแยกแล้วนะครับนี่ก็จะได้อันนี้มากด delete แล้วก็เพิ่มมาคราวนี้เราก็จะไม่มีช่องว่างในการ
นะครับ
คลิปก็จะติดต่อกันนะครับ เป็นการพูดในคลิปนี้นะครับ คลิปที่คุณกำลังดูนี้ก็คือเป็นการตัด dead air ด้วยนะครับ ก็คุณจะเห็นว่าผมพูดโดยไม่หยุดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่มีอะไรถามก็คอมเมนต์ด้านล่างครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มีอะไรถามก็จะพูดแล้วนี่หว่า <laughs> โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับบายครับผม